ว่านเครือสาวหลง เป็นไม้อิงอาศัย ลำต้นกลมมีลักษณะคล้ายเส้นผมมนุษย์ ยาวประมาณ 3-5 นิ้ว ปลายต้นแหลม โคนต้นมีเง่าหรือรากเล็กๆ ไม่มีกิ่งก้านใบ มีกลิ่นหอม คล้ายน้ำมันจันทร์ตลอดเวลา เป็นว่านที่หายากมากชนิดหนึ่ง มักจะพบเกาะอยู่ตามต้นไม้ใหญ่กลางป่าลึก ที่มีความชื้นสูงเท่านั้น แม้แต่คนที่เดินป่าเป็นประจำยังบอกว่านานๆจะเจอสักครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเคยเจอตรงจุดไหน ก็จะพบตรงจุดนั้นเป็นประจำ แม้แต่ต้นที่เคยถูกถอนออกไปแล้ว ลักษณะของต้นเครือสาวหลงที่พบในธรรมชาติ จะมีการแตกกอเป็นกระจุกอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายเส้นผมอย่างชัดเจน บางคนเรียกว่าเส้นผมนางไม้ ปัจจุบันในประเทศไทยจะพบเจอได้น้อยมาก หรืออาจจะสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว แต่ยังพบได้ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน คือประเทศลาว เพราะยังมีชาวบ้านไปเก็บลงมาวางขาย คนที่รู้ก็จะไปคอยกว้านซื้อ เพื่อนำมาขายให้กับผู้ที่จะนำไปทำวัตถุมงคล หรือเครื่องรางของขลังประเภทต่างๆ เพราะมีความเชื่อว่าว่านเครือสาวหลงนั้น มีสรรพคุณดีทางด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม เด็ดขาดยิ่งนัก หากใครได้เป็นเจ้าของแม้เพียงเล็กน้อย แต่รู้วิธีบูชาที่ถูกต้อง ก็จะสร้างเสน่ห์ให้กับผู้พบเห็น หรือคนที่มาพบปะพูดคุยด้วย เช่นร้านค้าใดที่มีว่านเครือสาวหลง ให้นำว่านใส่ขวดหรือตลับสีผึ้งที่ผสมน้ำมันจันทร์และเปิดฝาทิ้งไว้ เมื่อลูกค้าเข้ามาในร้าน ก็จะได้กลิ่นหอมของว่าน จนทำให้เกิดความรู้สึกติดใจ แวะเวียนมาเป็นลูกค้าประจำ คนโบราณเชื่อว่า หากชายหรือหญิงใด มีว่านชนิดนี้ติดตัวไว้ เวลาไปไหนมาไหน ก็จะมีคนรักชอบและหลงไหลในเสน่ห์ของตัวเรา หากเป็นชายก็จะมีหญิงสาวมารุมรัก หากเป็นหญิงก็จะมีหนุ่มๆมารุมจีบ เรียกว่าสับรางกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว และยิ่งกว่านั้นหากต้องการให้ได้ผลดีเลิศ ให้ปลุกเสกด้วยบทคาถาที่ว่า โอนะปะโร วันนะขุเรติ พุทธังสรติ จิตตังสมาลมา ธัมมังสรติ จิตตังสมาคมา สังฆังสรติ จิตตังสมาคมา